รู้เลยมั่งดิมา เร็วเล่นมั่ง แบ่งกัน มา เฮ้ยขาดแล้ว ควักไส้ สังเวย เริ่มจากการกินเครื่องในก่อน นั่น นั่นเอาเครื่องในมากิน เจาะรู วันเดียวพัง